Hi ทุกคนกลับมาพบกับ Miss P อีกแล้วนะคะ ในช่วงของ Miss P Beauty Talk ค่ะ มาดูกันค่ะว่าวันนี้ Miss P นำผลิตภัณฑ์อะไรมารีวิวให้ทุกคนได้ดูกัน หลังจากที่ Miss P ได้รีวิวแป้งพับไปแล้วนะคะ จากคลิปที่ 5 แป้งพับที่ Miss P ได้เลือกใช้และ Miss P ก็ได้ไปรื้อค้นในกล่องเครื่องสำอางของ Miss P ดูนะคะ ที่มีอะไรที่ยังไม่ได้เอามารีวิวให้ทุกคนได้ดูกันนะคะ ก็ไปเจอเจ้าแป้งพับ 2 ตัวนี้ค่ะ ก็เลยเอามารีวิวในวันนี้ให้ทุกคนได้ดูกันนะคะ มาดูกันค่ะว่าเป็นแป้งพับของแบรนด์อะไรนะคะ มันก็เป็นแป้งพับของแบรนด์นี้เลยค่ะ อันดับแรกเลยนะคะ เป็นของ Butae ค่ะ Super Oil Control Powder นะคะ ส่วนอีกหนึ่งตัวนะคะก็จะเป็นของ Zendori นะคะ UV Oil Free Foundation Powder SPF 12 นะคะ เจ้าตัวนี้นะคะ วันนี้ Miss P ก็เลยเอาเจ้า 2 ตัวนี้หลังจากที่ Miss P ได้ทดลองใช้แล้ว แล้วเอามารีวิวให้ทุกคนได้ดูกันนะคะ ว่าเป็นอย่างไรนะคะ อันดับแรกเลยค่ะ มาดูก่อนเลยนะคะว่าเขาเคลมไว้ว่ายังไง ดูของ Butae อันดับแรกเลยนะคะ เขาบอกว่าหมดปัญหาผิวมันทาแป้งไม่ติดหน้าด้วย Butae Super Oil Control Powder นะคะ แป้งผสมรองพื้น สูตรควบคุมความมันอย่างได้ผล ปกปิดดีเยี่ยม เนื้อแป้งอ่อนโยนให้ผิวเนียนอย่างเป็นธรรมชาตินะคะส่วนอีกตัวหนึ่งของ Zendori นะคะ เขาเคลมไว้ว่าแป้งผสมรองพื้นเนื้อแป้งเนียนละเอียดเกลี่ยง่ายปกปิดริ้วรอยบนใบหน้าให้เรียบเนียนสูตรควบคุมความมันสามารถดูดซับน้ำมันส่วนเกินบนใบหน้า เพิ่มประสิทธิภาพในการปกป้องผิวจากรังสี UV ได้มากกว่า 12 เท่านะคะ ตัวนี้เขาจะใส่ตัวปกป้องผิวมา SPF 12 นะคะ ส่วนตัวนี้นะคะเขาไม่ได้บอกมาค่ะว่าเขาใส่ SPF ป้องกันผิวหรือเปล่า มิสซิก็เลยคิดว่าเขาคงไม่ได้ใส่มานะคะ เอาค่ะ เรามาดูตัว packaging กันต่อนะคะ อันดับแรกเลยนะคะ จะเป็นของ Butae นะคะ จะเป็นตลับสีขาวๆนะคะ ประมาณนี้นะคะ ข้างในก็จะมีกระจกนะคะ แล้วก็จะมีตัวฟิล์มป้องกันเอาไว้ แล้วก็จะมีตัวพับที่เป็นผ้านะคะ ตัวนี้เนื้อค่อนข้างที่จะบอกว่าไม่ถึงกับสากไม่ถึงกับนุ่มนะคะ คือมันจะมีความเหมือนเป็นผ้าขนหนูแบบราคาถูกๆนะคะ คือเนื้อผ้าสัมผัสประมาณนั้นเลยนะคะ จะเป็นประมาณนี้นะคะของแป้ง Butae นะคะ มาดูตัวต่อไปของ Zendori นะคะ Zendori เขาก็จะเป็นประมาณนี้ค่ะ แป้งพับเขาจะดูดีกว่านะคะ ดูมีความ สวยงามกว่า เขาจะมีตัวฝาพับตรงนี้เป็นสีใสนะคะ แล้วก็จะมีโลโก้ของเขานะคะ แล้วก็จะมีฟิล์มนะคะ แล้วก็จะมีตัวพับเขานะคะ ก็ถือว่าพับเนี่ยนิ่มนะคะ เหมาะกับการลงผิวมากนะคะ แต่ว่าค่อนข้างบางนิดนึง ต้องบอกก่อนเลยค่ะว่าบางมากนะคะ แล้วเขาก็จะมีเป็นอีกหนึ่งชั้นนะคะ เป็นพับของเขาก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ ก็มีกระจกด้วยเช่นกัน ในเรื่องของ packaging นะคะ มีพีต้องบอกก่อนเลยค่ะว่า Zendori เขาทำได้ดีกว่าของ Butae นะคะ นี่นะคะ อันดับต่อไปค่ะ Miss P จะมาลงสวอชสีให้ทุกคนได้ดูกันนะคะ ว่าของ Butae กับของ Zendori จะเป็นอย่างไรวันนี้ Miss P ก็มาสดเลยนะคะ โชว์หน้าก็จะโชว์ในเรื่องของ Butae ก่อนนะคะ เวลาลงผิวแล้วเป็นอย่างไรนะคะ ลงผิวแล้วจะเป็นอย่างนี้เลยนะคะ จะเห็นได้ว่ามันจะดูสว่างขึ้นมานิดนึงนะคะ หลังจากที่เรายังไม่ได้เกลี่ยนะคะเราแค่สวอชเฉยๆนะคะนี่เห็นไหมคะก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ คุณก็จะเห็นว่ามันขาวขึ้นมานะคะ มาดูตัวต่อไปของ Zendori เลยค่ะ Zendori นะคะ ก็จะเป็นประมาณนี้ Miss P จะลงอีกด้านหนึ่งให้ดูนะคะ ชะดามนี่ค่ะ ของ Zendori เขาจะขาวนวลกว่านะคะ เอาละค่ะหลังจากที่ Miss P ได้ลงสีผิวสวอชให้ดูทั้งสองด้านนะคะ เดี๋ยว Miss P ก็จะมารีวิวการลงทั้งสองด้านให้ดูค่ะ ด้านนี้จะเป็นของ Zendori นะคะ เดี๋ยวด้านนี้จะลงเป็นของ Butae นะคะว่าเป็นอย่างไร อันดับแรก Miss P จะลงของ Zendori ก่อนนะคะ แกะฟิล์มนี้ออก ด้านนี้ Miss P จะลง Zendori ให้ดูก่อนนะคะว่าเป็นอย่างไรนะคะ ต้องบอกก่อนเลยค่ะว่าด้านของ Zendori นะคะ เมื่อเปรียบเทียบกับด้านที่ยังไม่ได้ลงนะคะ คุณจะเห็นได้ว่าตัวแป้งเขาจะปรับผิวให้เราดูสว่างขึ้น ดูกระจ่างใสขึ้นนะคะ ดูมีความขาวมากขึ้นนะคะ แล้วก็ส่วนเรื่องปกปิดต้องบอกก่อนเลยค่ะว่าเจ้าตัวนี้เขายังไม่ปกปิดดีเท่าไหร่นะคะ ยังเห็นรอยสิวแล้วก็รอยไฝด้วยนะคะ ส่วนเรื่องการเบลอรูขุมขนต้องบอกเลยค่ะว่าเขาทำได้ดีมากนะคะ จะค่อนข้างแบบเนียนกริบหายไปเลยนะคะตัวนี้บอกเลยค่ะว่าทำได้ดีในเรื่องของการเบลอรูขุมขนนะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูอีกด้านหนึ่งนะคะ ที่เป็น Butae นะคะว่าเป็นอย่างไรนะคะ ด้าน Butae Miss P จะลงด้านนี้นะคะ มาดูกันค่ะนะคะ เอาละค่ะหลังจากที่ Miss P ลงแป้งของ Butae เสร็จแล้วนะคะ คุณจะสังเกตเห็นได้ว่าตัวเนื้อแป้งเขาจะไม่ได้ปรับเฉดสีผิวให้ดูกระจ่างใสขึ้นแต่อย่างใดนะคะ จะค่อนข้างที่จะกลืนไปกับสีผิวของเราเพียงแต่ปรับให้มันดูเนียนขึ้นนะคะ แต่ว่าในเรื่องของการปกปิดเนี่ยคุณจะสังเกตได้ว่า ก็ยังไม่ได้ปกปิดอะไรนะคะ เพราะคุณจะเห็นรอยไฝรอยสิวอยู่นะคะ ถ้าเมื่อเทียบกับตัวของ Zendori แล้วนะคะ คุณจะเห็นได้ว่า Zendori เขาจะดูขาวขึ้น เขาจะดูมีเบลอรูขุมขน ส่วนตัวของ Butae นะคะ เขาก็ยังมีตกร่องนะคะ ในรูขุมขน ก็ยังเบลอไม่สู้กับของ Zendori นะคะ จะสังเกตได้นะคะ ตัวสีผิวก็คือถ้าถามว่าชอบงานเฉดสีผิวตัวไหนจะต้องบอกเลยค่ะว่าชอบของ Zendori มากกว่า เพราะว่า Zendori เขาปรับให้ดูสว่างขึ้น ส่วนตัวเนี่ยเขาทำให้ดูเนียนแต่ว่ามันไม่ดู bright เท่าไหร่นะคะ เราชอบให้ดูขาวขึ้นมากกว่านะคะ มันจะดูแบบเหมือนดูสดใสกว่า ส่วนถ้าเป็นด้านนี้ก็คือแบบมันเหมือนเป็นงานผิวแบบไอ้นี่เลย แต่ถ้าทั้งสองด้านนี้อยากให้ได้งานกริบงานตึบกว่านี้คุณจะต้องลงรองพื้นนะคะ ลงรองพื้นก่อนแล้วค่อยลงแป้ง คุณจะได้งานที่เนียบกว่านี้นะคะ ส่วนในเรื่องของการคุมมันหลังจากที่ Miss P ได้ทดลองใช้แล้วเป็นระยะเวลา 1 วันของแต่ละแป้งนะคะ แล้วมาเปรียบเทียบกันดูค่ะ ว่าแป้งตัวไหนคุมมันได้ดีกว่ากัน ต้องบอกก่อนเลยค่ะว่าของ Butae เขาจะคุมมันได้ดีกว่าของ Zendori คือ Butae เขาจะคุมได้ประมาณ 5 ชั่วโมง ส่วนของ Zendori เขาจะคุมได้ประมาณ 3 ชั่วโมงนะคะ พอของ Zendori เนี่ยคือพอหลัง 3 ชั่วโมงคุณจะเริ่มเห็นความมันบนใบหน้านะคะ ผิวมันจะเริ่มแบบมีความมันมีความเงาขึ้นบนใบหน้าละแต่ว่าแป้งมันก็ไม่ได้ไหลหรืออะไร มันก็จะแบบมีความเงาความมันเคลือบอยู่เท่านั้นเองนะคะ ส่วนของตัว Butae เนี่ยคือหลังจาก 5 ชั่วโมงแล้วความมันก็จะเริ่มเห็นชัดขึ้นนะคะ เมื่อเทียบกับตัวของ Zendori แล้ว คือ Zendori เขาจะเห็นเร็วกว่านะคะเป็นอย่างไรกันบ้าง ใครชอบแป้งตัวไหน หรือใช้แป้งตัวไหนอยู่ลองเมาส์กับ Miss P ได้นะคะในคอมเมนต์นะคะ เดี๋ยว Miss P จะกลับมาตอบทุกคนเลยค่ะนะคะ ต้องบอกเลยค่ะว่าข้อดีข้อด้อยของแต่ละ 2 อันนี้คือแทบจะไม่ค่อยต่างกันเท่าไหร่นะคะ แต่ถามว่าชอบตัวไหนมากกว่ากันก็ต้องบอกเลยค่ะว่าถ้าเป็นในเรื่องของสีผิวนะคะ ปรับให้ผิวดูกระจ่างใสขึ้น Zendori ชนะเลยนะคะ ต้องบอกเลยค่ะว่า Zendori มาอันดับ 1 เมื่อเทียบกับ Butae นะคะ ส่วนในเรื่องของคุมมันนะคะ ก็ต้องบอกเลยค่ะว่าคุมมันของ Butae ทำได้ดีกว่าของ Zendori ดังนั้นคือ ต้องบอกเลยค่ะว่าถ้าคุณเป็นคนที่ผิวมันก็แนะนำที่เป็น Butae ดีกว่า แต่ถ้าคุณมันไม่เท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็แนะนำเป็น Zendori จะดีกว่านะคะ แล้วเรื่องราคาต้องบอกกันเลยค่ะว่าของ Butae เนี่ย Miss P ได้มาในราคา 35 บาท เพราะว่า Miss P ซื้อในร้านส่ง ส่วน Zendori เนี่ย Miss P ได้มาในราคา 45 บาท ซื้อจากร้านส่งเหมือนกันนะคะ เจ้า 2 ตัวนี้คือมันอยู่ในกล่องเครื่องแป้งแล้วเราไม่ได้เอาออกมาใช้อะไรอย่างเงี้ยแล้วลืมไปเลยซื้อจนลืมนะคะ ก็เลยแบบอ่ะเอามารีวิวซะหน่อยละกันไหนๆเราก็รีวิวเกี่ยวกับตัวแป้งพับมาตั้ง 5 ตัวแล้ว เสริมเจ้าตัวนี้อีก 2 ตัวละกันนะคะ ถามว่าน่าใช้ทั้ง 2 ตัวไหมจริง ๆ แล้ว คือถ้าในวันสบายๆก็ถือว่าโอเคเลยนะคะ แต่ถ้าอยากให้ดูเป็นงานเป็นทางการขึ้นมาหน่อยนึงเงี้ยคุณต้องลงรองพื้นแล้วค่อยลงแป้งตัวเนี้ยมันถึงจะช่วยได้นะคะถ้าสำหรับ Miss P แล้วแป้งทั้ง 2 ตัวเนี้ยคือโอเค อยู่ในระดับกลางนะคะ เมื่อเทียบกับราคาแล้วถือว่าทำได้ดีในราคานี้เลยนะคะ เพราะว่าคือคุณจะเอาไปเปรียบเทียบ counter brand หรือแป้งที่ราคาหลักร้อยขึ้นไปเนี่ยมันก็ค่อนข้างยากนิดนึงนะคะ แต่ถามว่าทำได้ดีไหมโอเคเลยนะคะ ถ้าวันนี้ Miss P จะต้องให้คะแนนเจ้า 2 ตัวเนี้ย Miss P จะให้คะแนนเท่าไหร่นะคะ ต้องบอกเลยค่ะว่าให้คะแนนเท่ากัน เพราะว่าทั้ง 2 ตัวคือนางก็จะเด่นในคนละด้าน ด้านนี้ก็จะคุมมันได้ดีจริง ๆ ส่วนตัวนี้ก็จะช่วยทำให้ดูผิวดูกระจ่างใสขึ้นนะคะ ก็จะมีข้อแตกต่างกันเล็กๆ น้อยๆนะคะสำหรับเรื่องแป้งตัวนี้นะคะ เอาละค่ะหลังจากที่ Miss P ได้เปรียบเทียบข้อดีข้อด้อยของแป้งทั้ง 2 ตัวนี้ไปแล้วนะคะเป็นอย่างไรกันบ้างคะ ใครสนใจตัวไหนก็ลองไปหาดูได้ค่ะ ตามร้านเครื่องสำอางทั่วไปเลยหาง่ายมากค่ะ ราคาก็เบาด้วยนะคะ หรือจะซื้อตามลิงก์ที่ Miss P ทิ้งไว้ข้างล่างก็ได้นะคะ ถ้าคุณซื้อตามลิงก์ข้างล่างก็จะทำให้ Miss P ได้ค่าขนมนิดๆหน่อยๆจากการที่คุณกดไปซื้อจากลิงก์ที่ Miss P ได้ทิ้งไว้ข้างล่างนะคะ วันนี้ Miss P ก็ต้องขอตัวไปก่อนนะคะ ผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยไว้ณตรงนี้ด้วยนะคะ แต่ก่อนจากกันไปเช่นเคยค่ะ เป็นธรรมเนียมของ Miss P ก่อนจากกันไปกด Subscribe และก็กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้กับ Miss P ด้วยค่ะ พบกันคราวหน้ามาดูกันค่ะว่า Miss P จะนำผลิตภัณฑ์ตัวไหนมารีวิวให้คุณได้ดูกัน แล้วพบกันค่ะ วันนี้ขอตัวนะคะ บาย
Miss P Beauty Talk.